กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนแรกของปีนั่นเองครับดวงการงานดวงการเงินดวงความรักของคุณผู้ฟังนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับและก่อนอื่นนะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับสืบเนื่องในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนาะที่วัดป่าอภิวันพุทธปฐมอุดมชัยจังหวัดมหาสารคามผมได้มีการประกาศบอกบุญใหญ่กับบุญกฐินที่วัดนะครับซึ่งก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับยอดบัญชีออนไลน์นะครับที่ช่องหัวใจนาคาของเรามาประกาศบอกบุญนะครับในเวลาประมาณห้าวันด้วยกันเนาะได้ยอดรวมทั้งหมด สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์นะครับผมก็ขอกราบอาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับมีคุณพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ผมเทพเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้โปรดอำนวยอวยพรให้แฟนคลับช่องหัวใจนาคาของเรานะครับได้พบเจอแต่ความโชคดีพบเจอแต่ความดีร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่มีอดกันทุกคนเลยนะครับผมและขอประชาสัมพันธ์ข่าวดีๆต่อมานะครับใครที่สนใจอยากจะศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานครับตอนนี้ช่องหัวใจนาคาของเราได้เปิดหลักสูตรสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเรียนกันผ่านกลุ่มปิดนะครับใครอยากจะกลับมาดูคลิปซ้ำดูวนไปวนมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับและหลักสูตรวิชาโหราศาสตร์ไทยในครั้งนี้นะครับผมได้ปรับหลักสูตรให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับไม่ได้ใช้ศัพท์ที่ยากจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะใครที่ไม่มีพื้นฐานในการเรียนโหราศาสตร์มาก่อนเลยคอร์สนี้เหมาะมากๆนะครับหรือว่าใครที่มีความรู้พื้นฐานมาอยู่บ้างแล้วแต่ไม่สามารถพยากรณ์ได้ในคอร์สนี้เรามีเคล็ดลับนะครับในการทำนายดวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักรวมไปถึงวิธีการเสริมดวงที่ถูกต้องตามดวงชะตาของท่านแต่ละคนด้วยนะครับใครที่อยากจะเป็นหมอดูนะครับหรือว่าอยากจะศึกษาเพื่อไปวางแผนธุรกิจการงานของท่านนะครับหรือว่าใครที่ชอบดูดวงบ่อยๆเนาะนะครับมาเรียนคอร์สนี้สามารถดูดวงตัวเองได้ดูดวงคนในครอบครัวของท่านได้แล้วก็ดูดวงคนอื่นได้อย่างถูกต้องแม่นยำแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถแอด ไอ ดี Line เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้พิมพ์ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกสี่ กันเข้ามาสอบถามแล้วกันนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดวงการงานท่านในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับดาวการงานของท่านได้แก่ดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพลาภะเนาะยาวไปอีกประมาณปีกว่าๆเลยนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในเรื่องงานนะถ้าพูดในเรื่องของรายปีเนี่ยค่อนข้างจะดีกันแบบยาวๆนะครับเพราะดาวการงานไปอยู่เรือนภพลาภะเป็นเรือนภพแห่งโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นนะก็จะมีเรื่องของข่าวดีด้านการเงินเนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพหลายอย่างหลายด้านหลายทางนะครับอาชีพเสริมอาชีพขายงานเซลล์เนี่ยค่อนข้าง ดีนะครับมีโอกาสจะได้กำไรเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวแน่นอนครับดาวการงานไปตกเรือนโชคลาภเป็นปีทองที่ท่านนั้นจะมีความร่ำรวยขึ้นนะครับมีความสำเร็จด้านหน้าที่การงานมากขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะมีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนสุภะคือเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนั้นมาทับเรือนการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโชคถึงสองต่อนะครับดาวการงานไปตกเรือนภพโชคลาภดาวแห่งความสำเร็จมาทับเรือนการงานบ่งบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับน้ำขึ้นต้องรีบตักโดยเฉพาะเดือนมกราคมเนี่ยค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะมีจุดที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีอยู่นะครับแต่ว่าในจุดที่ไม่ดีเนี่ยแน่นอนมันก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่เรือนมรณะเนี่ยมีดาวถึงสามดวงมากระจุกรวมกันได้แก่ดาวพระอังคารดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธนะครับเรามาเริ่มกันทีละอย่างเลยอันดับแรกครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิมาตกมรณะนะครับในเรื่องการทำงานแบบมีหุ้นส่วนไม่ค่อยดีนะครับและก็ในเรื่องของสุขภาพของคนรักของแฟนอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยเนาะนะครับนอกจากนี้ดาวพระอังคารเนี่ยมีดาวพระอาทิตย์เนาะเป็นเจ้าเรือนพันธุมาตกมรณะหนึ่ง สามเป็นคู่ศัตรูกันให้ระวังเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวไม่ค่อยดีมีเกณฑ์ทะเลาะกันนะครับมีโอกาสจะมีปัญหาเรื่องบ้านที่ดินหรือว่ารถลานะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของค่างวดนะครับค่าบัตรค่าผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะนะครับหนึ่งสี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของคดีความด้านเอกสารนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาพวกนี้นะครับและอย่างที่บอกว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุเนาะก็ไปเช็คเรื่องของค่างวดให้ดีๆแล้วกันนะครับทีนี้ในส่วนของดาวประจำตัวได้แก่ดาวพระศุกร์นะครับตอนนี้ยังอยู่ที่เรือนภพปัตตนินะครับเป็นเรือนภพแห่งคู่ครองหรือว่าเป็นเพศตรงข้ามก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดนะครับเพศตรงข้ามมากขึ้นในเรื่องของความรักค่อนข้างเด่นเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในเรื่องของดวงความรักแต่ถ้าเกิดในมุมมองเรื่องการงานก็อาจจะมีหุ้นส่วนจากการทำงานได้ทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะครับหรืออาจจะมีเพศตรงข้ามมาร่วมงานด้วยกันแต่แน่นอนครับดาวหุ้นส่วนท่านไปตกมรณะนะครับมันก็มีเกณฑ์ได้ร่วมงานกันแต่ต้องมีการพูดคุยเจรจากันนะครับในเรื่องของรายละเอียดให้ดีๆไม่เช่นนั้นจะเป็นเรื่องของการทะเลาะกันตามมาทีหลังนั่นเองเนาะนะครับและมาในช่วงวันที่สิบห้ามกราคมดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุนะครับจะโคจรออกจากมรณะมาอยู่เรือนสุภะแล้วนะครับทำให้เรื่องปัญหาที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเกี่ยวกับคนในครอบครัวปัญหาด้านที่ดินรถลาอะไรพวกนี้นะครับก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับและก็ข่าวดีคือนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะหันกลับมาสนับสนุนชาวลัคนาราศีพฤษภมากขึ้นนะครับหรือว่าใครต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถอยากได้บ้านได้รถนะครับมีเกณฑ์จะกลับมาสำเร็จดีแล้วนะครับหลังจากวันที่สิบห้ามกราคมเป็นต้นไปหรือใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่างวดผ่อนไม่ทันอะไรเงี้ยก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับหลังจากสิบห้ามกราคมเป็นต้นไปนั่นเองเนาะและมาในช่วงวันที่ยี่สิบมกราคมนะครับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับจะโคจรมาตกเรือนภพมรณะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ข่าวดีจากแดนไกลนะครับมีโอกาสได้รับข่าวดีจากเพื่อนกัลยาณมิตรนะครับหรือนะครับตัวท่านเองอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการได้ไปเดินทางไกลไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆก็ค่อนข้างดีนะครับและที่สำคัญเนาะดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธมาเจอกันที่เรือนมรณะเนี่ยนะครับหกสี่เขาเรียกว่าเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับเดิมทีดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง แต่พอดาวพระศุกร์มาเนี่ยนะครับมันกลับกลายเป็นว่ากลับร้ายกลายเป็นดีนะครับมีคนคอยช่วยอยู่นะครับและดาวพระอังคารเนี่ยนะครับเจอดาวพระศุกร์หกสามเป็นดาวคู่มิตรคำว่าคู่มิตรก็คือมีกัลยาณมิตรนะครับหรือว่ามีเพื่อนที่ดีนะครับคอยให้คำปรึกษาคอยให้การ support ท่านอยู่ด้านหลังอยู่นะนะครับและก็ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งหมายถึงว่าคู่ครองหรือว่าแฟนก็ได้นะครับยังคงให้การสนับสนุนท่านเป็นอย่างดีนะครับแต่ยังไงก็ระวังเรื่องของอารมณ์ช่วงนี้อาจจะขาดความมั่นใจไปบ้างแต่นะครับถ้ามองในเรื่องการงานดาวการงานท่านยังตกเรือนภพลาภะเรือนภพโชคลาภอยู่นะครับอยากให้สู้ต่อไปครับมีเกณฑ์รวยแน่นอนในเดือนมกราคมนี้แต่อาจจะวุ่นวายนะครับกับเรื่องการทำงานร่วมกับผู้คนนิดนึงนะครับและมาในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนบริวารจะโคจรออกจากมรณะมาทับเรือนสุภะเจอดาวพระอาทิตย์หนึ่งสี่เป็นคู่ประชาสัมพันธ์เป็นคู่เอกสารคู่สัญญานะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภครับจะมีเกณฑ์ดีเรื่องการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาโดยเฉพาะเรื่องของบ้านรถที่ดินนะครับต้องการจะทำธุรกรรมการเงินกู้ยืมเซ็นสัญญาเอกสารเริ่มงานอะไรก็แล้วแต่นะครับหลังจาก ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปเป็นโอกาสดีของท่านเรื่องเกี่ยวกับการเซ็นเอกสารนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำสัญญาทุกอย่างเลยดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภส่วนที่เรือนมรณะดาวประจำตัวยังคงอยู่เนาะนะครับก็ยังคงมีโชคที่มาจากแดนไกลอยู่นั่นเองนะครับยังไงชาวลัคนาราศีพฤษภก็ขอจบการพยากรณ์ในเรื่องการงานไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงด้านการงานให้การงานดีสำเร็จสมหวังนะครับดาวเจ้าเรือนการงานท่านเนี่ยได้แก่ดาวพระราหูเพราะฉะนั้นการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องไปขอพรองค์เทพพระราหูนะครับแล้วก็หาวัตถุมงคลเกี่ยวกับพระราหูบูชาติดตัวไว้ด้วยนะครับและก็หมั่นขอพรนะครับเทพพระราหูในเรื่องงานโดยเฉพาะช่วงที่มีโปรเจกต์งานใหญ่ๆเข้านะแล้วงานท่านจะดีขึ้นสำเร็จสมหวังขึ้นนั่นเองนะครับส่วนใครสนใจอยากจะได้เป็นพระราหูมหาโภคทรัพย์นะครับจากช่องหัวใจนาคาของเราเนาะผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะครับผ่านพิธีใหญ่มาแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนในเรื่องการทำบุญเสริมดวงครับต้องไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายแสงสว่างเช่นชำระค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟนะครับทำบุญชำระค่าไฟช่วยกับทางวัดหากทำบุญเป็นจำนวนเงินขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบสองนะครับเป็นกำลังของดาวพระราหูเจ้าเรือนภพการงานหลักของท่านนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการเงินดาวการเงินได้แก่ดาวพระพุธนะครับอย่างที่บอกว่าตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมไปจนถึงยี่สิบเก้ามกราคมนะครับเป็นเวลาทั้งหมดเกือบยี่สิบวันด้วยกันเนาะดาวการเงินโคจรไปตกมรณะนะครับก็ต้องยอมรับว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับมีเกณฑ์เรื่องการใช้เงินนะครับมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะ นะครับยังไงก็ต้องวางแผนบริหารจัดการด้านการเงินดีๆนะครับไม่เช่นนั้นจะมีเรื่องปวดหัวพอสมควรนะครับบวกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนโชคลาภไปตกวินาศนะครับถึงแม้ว่าดาวการงานจะไปตกเรือนโชคลาภนะครับหาเงินเก่งมียอดเข้ามาตลอดมีโบนัสค่าคอมมีเงินพิเศษเข้ามาจากการทำงานแต่รายจ่ายดูเหมือนว่ามันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องของการเก็บเงินนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับหากอยากจะรวยขึ้นสำเร็จสมหวังขึ้นนะก็ให้ไปทำบุญเรื่องของการชำระหนี้สงฆ์นะครับไปทำบุญสร้างพระชำระหนี้สงฆ์นะนะครับทำบุญในวันพฤหัสด้วยจะดีนะครับเป็นการเปิดดวงเสริมดวงชะตาให้กับตัวท่านในเรื่องการเงินพอมันอุดรอยรั่วแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเก็บเงินอยู่พอเก็บเงินอยู่มันจะรวยขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้นะครับที่เรือนมรณะเนี่ยแน่นอนดาวพระพุธตกมรณะมีดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุมาอยู่ร่วมด้วยหนึ่งสี่เนี่ยนะครับเป็นคู่เอกสารคู่สัญญานะครับสัญญาเกี่ยวกับการซื้อขายรถยนต์ซื้อขายบ้านที่ดินอะไรพวกนี้แหละนะครับมีเกณฑ์จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ตรวจดูในเรื่องของค่างวดเรื่องของสัญญาดีๆนะครับหรือว่าใครมีเหตุจำเป็นต้องเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาต้องตรวจสอบในเรื่องของเงื่อนไขสัญญาดีๆนะครับไม่เช่นนั้นท่านจะเสียเปรียบอย่าให้ใครยืมเงินนะครับอย่าไปทำธุรกรรมการเงินอะไรในช่วงนี้ไม่ค่อยเป็นผลดีเท่าไหร่นะครับจนกว่าจะผ่านพ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงินจะย้ายมาอยู่เรือนภพสุภาแล้วนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์หนึ่งสี่เป็นคู่เอกสารคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์นะครับกลับกลายเป็นว่าในเรื่องของเอกสารนะครับจะสำเร็จเนาะใครที่ต้องการจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับหรือว่าต้องการทำธุรกรรมการเงินกู้ยืมเซ็นสัญญาเริ่มงานเซ็นสัญญากู้เงินมาลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของด้านเอกสารนะท่านจะสำเร็จก็คือหลังจาก ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปนั่นเองนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องการเงินการเงินก็จะกลับมารู้สึกว่าดีขึ้นนะครับอุดรอยรั่วได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีรายรับเนี่ยเข้ามาเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยมาอยู่เรือนภพสุภะเป็นเรือนภพแห่งความสำเร็จแล้วแถมยังทำมุมตีโกนถึงลัคนาคือส่องแสงถึงตัวท่านเพราะฉะนั้นปลายเดือนมกราคมคือ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปเป็นช่วงจังหวะจะโคนที่ดวงความรักชาวราศีพฤษภนั้นดีมากนะครับมีโอกาสจะรวยนะครับมีโอกาสจะได้โชคที่เป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามานะรวมไปถึงใครต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับมีโอกาสสำเร็จแน่นอนหลังจาก ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปนั่นเองครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเรื่องของวัตถุมงคลช่วยเปิดดวงหนุนดวงชะตาเสริมความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองดึงดูดโชคลาภค้าขายดีนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านเป็นดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเนี่ยเจรจาอ่อนหวานไทยพระพุธพระพุธคือสาริกาหาเป็นสาริกาลิ้นทองนะครับมาบูชาเนาะใส่ไว้ในกระเป๋าเงินก็ได้ห้อยติดตัวก็ได้นะครับจะได้ช่วยดึงดูดโชคลาภดึงดูดทรัพย์โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นพนักงานเซลล์นะครับใครที่ ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาต่างๆเนี่ยชาวราศีพฤษภจะเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดเนาะหาเป็นสาริกาลิ้นทองนะครับบูชาติดตัวไว้นะครับแล้วจะสำเร็จในเรื่องของการค้าขายหรือว่าด้านโชคลาภนั่นเองนะครับส่วนใครสนใจอยากจะได้สาริกาลิ้นทองจากช่องหัวใจนาคาของเราเนาะผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยครับส่วนการทำบุญเสริมดวงครับดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวธาตุน้ำแต่เป็นน้ำคลองน้ำมหาสมุทรน้ำใช้ทั่วไปไปทำบุญชำระค่าน้ำตามวัดนะครับไปหยอดตู้นะครับตามวัดต่างๆเนาะถ้าเกิดทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดละกันเช่นสิบเจ็ดบาทหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับจะช่วยเสริมในเรื่องของดาวการเงินนะครับให้การเงินนั้นหยุดรั่วนะครับการเงินกลับมาสำเร็จดีแล้วก็ที่สำคัญเรื่องการชำระหนี้สงฆ์เนาะก็หมั่นทำบุญบ่อยๆละกันแล้วเดือนนี้ท่านจะอุดรอยรั่วแล้วท่านจะรวยขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักครับดาวความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภได้แก่ดาวพังคารดาวพังคารนะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยดาวพังคารจะอยู่ที่เรือนภพมรณะครับต้องแบ่งอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่แต่งงานแล้วนะครับหรือว่าคนที่ไม่โสดแล้วนั่นเองเนาะดาวความรักตกมรณะระมัดระวังสุขภาพของแฟนมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะครับหรือถ้าเกิดมองในอีกแง่หนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางไกลนะครับอาจจะได้ไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนนะครับอยู่จังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งหรืออาจจะมีโครงการเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดไม่มีเรื่องการเดินทางก็ให้ระมัดระวังสุขภาพนะครับแล้วก็มีเกณฑ์เรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับเรื่องการเดินทางไกลเนี่ยนะครับมีโอกาสอยู่แล้วแต่ว่าให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเพราะว่าหนึ่ง สามมันเป็นคู่ศัตรูคู่ผ่าตัดผ่าเจาะร่างกายเป็นคู่อุบัติเหตุเสียเลือดเสียเนื้อเพราะฉะนั้นนะครับก่อนไปไหนเนี่ยพาแฟนไปทำบุญสะเดาะเคราะห์นิดนึงเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับแล้วจะรอดปลอดภัยสุขภาพจะได้ดีด้วยนะครับส่วนสำหรับใครที่โสดนะครับผมในเรื่องของแง่มุมดีๆเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบมกราคมครับดาวประจำตัวมาตกเรือนภพคู่ครองนะครับมีโอกาสที่ชาวราศีพฤษภนะจะเจอคนที่รู้สึกว่านะครับถูกตาต้องใจและดาวประจำตัวไปตกเรือนความรักเนี่ยหมายถึงว่าเป็นอาการของคนตกหลุมรักด้วยนะครับบางทีอาจจะเรื่องของการแอบรักเขาข้างเดียวหรือเปล่าเพราะดาวความรักจริงๆไปตกมรณะเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของความรักก็ยังคงดีครับพอมีหวังแต่เนื่องจากดาวความรักเจอดาวพระอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูกันความรักครั้งนี้นะครับถ้าเกิดไม่เจอคนมีเจ้าของก็หมายความว่าอาจจะมีศัตรูหัวใจมีคนแข่งขันด้วยนะครับในศึกความรักครั้งนี้แต่ยังไงนะครับผมก็ยังคงให้กำลังใจเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนาะเป็นเดือนแห่งความรักนะครับรอดาวพระอังคารเจ้าเรือนคู่ครองออกจากเรือนมรณะจะย้ายไปอยู่เรือนสุภาพเพราะฉะนั้นเดือนกุมภานะครับเป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภนะมีโอกาสสละโสดด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังไงในเดือนมกราคมนี้ให้ดูดูคุยคุยนะครับเล็งๆไว้ก่อนเนาะแต่ยังไงดาวประจำตัวมาตกเรือนความรักเนี่ยมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจอยู่ในสภาวะของการตกหลุมรักแน่นอนนะสำหรับชาวราศีพฤษภมีลุ้นครับโดยเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่มีโอกาสสละโสดมากสุดแล้วนะครับ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบ มกราคมเนาะดาวพระศุกร์จะโคจรไปตกมรณะแล้วนะครับดาวพระศุกร์เจอดาวพระอังคารหกสามเป็นดาวคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับหรือมีการได้เดินทางไกลไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับอาจจะได้ไปเจอคนนะครับมากหน้าหลายตาแล้วนะครับด้วยความที่มันเป็นดาวคู่มิตรหมายความว่าอาจจะมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรนะครับมีคนที่ดีนะครับแนะนำให้เรารู้จักนะครับมีการแนะนำกันนะครับได้เจอกันพูดคุยกันยังไงความรักเนี่ยนะครับค่อนข้างดีละเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยย้ายไปตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบห้า มกราแล้วนะครับไม่มีดาวอะไรเป็นศัตรูกับดาวพระอังคารพอดาวประจำตัวโคจรมาตกมรณะเจอดาวความรักเป็นดาวคู่มิตรกันย่อมส่งผลในด้านดีด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับยังไงมีเกณฑ์แน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการไปในสถานที่แดนไกลต่างถิ่นต่างแดนการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าการไปทำงานพบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะครับมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจสำหรับคนที่โสดนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเรื่องวัตถุมงคลเสริมดวงด้านความรักนะครับผมแนะนำเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับสีผึ้งมหาเสน่ห์ของช่องหัวใจนาคาของเรานะครับผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกถูกต้องตามตำรับตำราโบราณทุกขั้นตอนนะครับโดยเฉพาะมวลสารมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือว่านดอกทองและผ่านพิธีคืนจันเพ็ญจันซ้อนจันมาด้วยนะครับเป็นพิธีมงคลสายเสน่ห์โดยตรงใครอยากจะได้สีผึ้งดีๆไปบูชานะครับเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมให้กับตนเองก็สามารถแอด ไอ ดี Line ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ครับส่วนในเรื่องการทำบุญเสริมดวงครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะหาโอกาสไปทำบุญเรื่องการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับโดยเฉพาะจำนวนคู่นะครับเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือหนึ่งคู่นะครับอาอาจจะบริจาคเงินตรงนี้ดาวพระอังคารเนี่ยกำลังเท่ากับเลขแปดนะครับเช่นนะครับวัวตัวนี้ทำบุญไปแปดบาทตัวนี้อีกแปดบาทนะครับรวมเป็นสองตัวก็คือหนึ่งคู่นั่นเองนะครับหรือว่าจะไปทำบุญไถ่ชีวิตปลานะครับเอาปลาไปปล่อยนะครับจำนวนแปดคู่ก็ได้นะครับจะได้ช่วยหนุนดวงนะครับด้านความรักนะครับหรือใครที่มีแฟนอยู่แล้วมีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับชวนกันไปทำบุญบริจาคเลือดเนาะเพราะว่ามีเกณฑ์เรื่องการเสียเลือดเสียเนื้อไปบริจาคเลือดได้บุญได้กุศลนะครับเป็นการต่อชีวิตให้กับผู้อื่นด้วยก็ได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกันนะครับยังไงไปทำบุญตามนี้แล้วดวงท่านจะดีขึ้นครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันครับคุณผู้ฟังท่านใดเนาะโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษเนาะใครสนใจอยากจะศึกษาหรือว่าเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานออนไลน์กับช่อง YouTube หัวใจนาคาของเรานะครับเรียนผ่านกลุ่มปิดนะครับสามารถพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินสุขภาพความรักของตนเองและผู้อื่นได้นะครับในคอร์สนี้มีการปรับหลักสูตรเนื้อหาให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับสามารถที่จะเข้าใจง่ายนะครับและในคอร์สนี้ผมให้เคล็ดลับมากมายสามารถทำนายได้เยอะกว่านี้อีกนะครับใครอยากจะเป็นหมอดูนะครับหรืออยากจะรู้ดวงตัวเองนะครับเพื่อไปประกอบอาชีพให้ตรงกับดวงชะตาของตนเองนะครับหรือใครอยากจะเรียนเพื่อไปทำธุรกิจนะครับดูว่าช่วงไหนควรลงทุนช่วงไหนควรถอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าเหตุผลของท่านจะคืออะไรนะครับเคยศึกษามาก่อนหรือเปล่าไม่มีพื้นฐานเลยหรือมีพื้นฐานมาบ้างคอร์สนี้ผมปรับพื้นฐานให้ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงภาคพยากรณ์เลยนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผ่าน ไอ ดี Line ของเราพิมพ์ เอส ไอ บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกสี่ เข้ามา สอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ